ฮัลโหล สวัสดี everybody สวัสดีกับ topic จอดำนะคะ หลังจากเปิดไพ่ส่วนตัวให้ เอฟ ซี ที่ book มาเสร็จเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณคุณหน่อยนะคะ เอฟ ซี ใจดีสวยและรวยมากนะคะ อ่า ขอให้ขายบ้านได้ไวๆนะคะ ขอให้ไม่ต่อสักบาทเดียวเลย ขอให้ปังปังปังเดินทางไปไหนไปเที่ยวต่างประเทศปลอดภัย แล้วก็ เอฟ ซี อีกหนึ่งท่านนะคะ คุยสนุกมาก คุณน้องเนี่ยเขาชอบหลับคาสายเวลาคุยกับนางฟ้า บางทีนางฟ้าแบบ เธอหายไปไหนนางฟ้าโทรไป อ๋อรู้เลย เอฟ ซี หลับค่ะ โดนนางฟ้าตกกล่อมให้หลับไปคาสายเลยนะคะ มี เอฟ ซี หลายคนแบบมีอะไรที่แบบน่ารักน่ารักเข้ามาในชีวิตนางฟ้า แล้วมันทำให้นางฟ้ารู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมจักรวาลนี้มันถึงมีสิ่งดีๆ ให้เราได้แบบเปิดโลกทัศน์ให้เราได้รับรู้ทุกวันเลย ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนไม่เหงา มีเรื่องสนุกสนานเข้ามาให้ได้กรุบกริบหัวใจเช่นเดียวกับนางฟ้าเช่นกันนะคะ มาค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่จอดำกัน สาม ใบนะคะ ในชื่อ topic คือ ใครเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณมากในวันที่เสียคุณไปแล้ว เสียคุณไปคืออาจจะแบบเลิกลาจบความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้ อยู่ในชีวิตกันแล้วนะคะ มาค่ะ ใครเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณมากในวันที่เสียคุณไปแล้ว พลังงานไพ่สามใบที่หยิบได้นะคะ มีพลังงานของ The Emperor Strength แล้วก็มีพลังงานของ The Sun พลังงานของไพ่ออกมาเป็นธาตุไฟหมดเลย พลังงานของสาม สามใบนี้ The Sun Strength The Emperor ปาสปอร์ตใจดีหุ่นหมีราศีสิงห์ <coughs> หรือจะเป็นนางพญาซอสปอร์ตใจดีขาวสวยหมวยอึมนะคะ พลังงานของ The Sun คนคนนี้อาจจะมองคุณเป็นแบบ The Sun อาจจะมองว่าตอนนั้นที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย หยิ่งจองหองพองขนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายกับคุณ พอมาตอนนี้รู้สึกเห็นค่า รู้สึกเห็นความน่ารักความนุ่มนวลดุกดิกปุ๊กปิ๊ก ความอยู่ในชีวิตเขา คือคล้ายๆว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเช่นเดียวกัน หรือคุณอาจจะเป็นธาตุอื่นดีกว่าธาตุไฟ <coughs> พลังงานของผู้ชายคนนี้นะคะ เขามองว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มองว่าถ้าวันนั้นพยายามที่จะรักษาคุณไว้ เขาคงจะไม่โดดเดี่ยวเหงาเหงาเดียวดายเช่นนี้ เลขแปด ผู้หญิงผู้ชายคนนี้อาจจะเกิดวันที่ สิบสี่ สิบแปด สิบสอง เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสอง มกราเมษา สิงหานะคะ และมีพลังงานของกุมภานะคะ คนคนนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่าในวันที่เรากับเธอจบจากเลิกกันนั้น เธอรู้ไหม ฉันทรมาน ฉันอาย ฉันเสียดาย ฉันหวง ฉันโกรธ ฉันโมโหตัวเองที่ไม่พยายามรักษาเหนี่ยวรั้งหรือประคับประคองความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นกับเธอไว้ ตอนนี้ไปไหนมาไหนฉันรู้สึกเคว้งคว้างอ้างว้าง ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าที่ที่ฉันไปกับเธอ ทำไมมันเปลี่ยนไป มันร้าง มันเจ๊ง มันหาย เขาอาจจะเพิ่งนะคะ เพิ่งไปเยือนที่ที่คุณเคยไปคาเฟ่นั้นร้านอาหารนี้ ห้างนั้นโซนนี้ อ้าว ตอนนี้กลายเป็นเช่าเซ้งเจ๊งไปแล้ว เขารู้สึกหดหู่ รู้สึกแย่ในโชคชะตาว่าแบบ รอยยิ้มมือที่เธอกับฉันเคยจับรอยยิ้มรูปโพสท่านั้นท่านี้กัน โถ ฉันอยากบอกเธอจังเลยว่าตรงเนี้ยร้านเนี้ยที่เธอชอบมันเจ๊งไปแล้วนะ เขาเปลี่ยนใหม่กลายเป็นร้านอื่นไปแล้ว เนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับไปใช้ชีวิต อยากกลับไปมีส่วนร่วมมี passion ในการบอกเล่า เก้าสิบ เรื่องราวเหล่านั้นให้คุณกับเขาได้รู้ ถ้าหากว่าวันนั้นเขารู้คำตอบว่าถ้าต้องเลิกกับคุณต้องจบกับคุณไม่มีคุณอยู่แล้วชีวิตเขาจะเคว้งคว้างอ้างว้างโดดเดี่ยว เปล่าเปลี่ยวเอกาเหงา เหงาในจิตวิญญาณ ใครคุยด้วยพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงคุยด้วย แต่ว่าจิตวิญญาณที่มันนั่งเหงานั่งเหงารอคุณมันเหมือนแบบ เอ๊ะ ป่านนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะ คุณแบบสนุกสนาน คุณไปทำอะไรบ้างนะ คุณย้ายงานใหม่หรือยัง มีแฟนใหม่หรือยัง แพลตฟอร์มโซเชียลคุณน่ะ มีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง ถ้าคุณบล็อกเขา ให้เขาไม่ได้รับรู้เรื่องราวไหนของคุณเลย ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ เสียใจค่ะ อยากจะทลายกำแพง อยากจะเอาอวตารเข้ามาส่อง มากดไลค์ มามอง มาชื่นชมคุณ แต่บางครั้งคุณก็ปิดแบบไม่ให้ออกเป็นสาธารณะเลย เขาเลยรู้สึกว่าคุณล็อกโปรไฟล์ คุณบล็อกเขาไว้ เขาไม่ได้เห็นอะไรเรื่องราวของคุณนอกจากว่า คุณกับเขาอาจจะมีเพื่อนร่วมกัน อ่า ในแพลตฟอร์มโซเชียล เขาอาจจะถามเพื่อนว่า คุณผู้ฟังโพสต์อะไรบ้าง เปิดตัวใครไปหรือยัง ตอนนี้คุณผู้ฟังสวยขึ้นหล่อขึ้น มีร่างชะตาเป็นเช่นไรบ้าง พอเพื่อนคนรอบข้างเขาบอกว่า โอ้ คุณผู้ฟังแบบสวย ขาวสวยหมวยอึ๋มสยิมกึ๋ยได้ผอม หุ่นดี ตูดเป็นตูด เอวเป็นเอว หน้าแน่น อะไรอย่างเงี้ย เขาเลยรู้สึกว่าแบบ เออ เสียดายว่ะ ดูดิไปคบกับคนใหม่ ผู้หญิงคนอื่นๆ ไม่น่ารัก ไม่เต็มไม้เต็มมือ ไม่หน้าแน่น ไม่แบบน่าพิศวาส น่าจะแบบว่าทวินเท่าคุณเลยนะคะ เพื่อนเขาก็ได้แต่ตบไหล่เบาๆ เจ้าป่าอย่างแก หาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ระดับเจ้าสัว The Emperor อย่างแก หาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ อย่าไปสนใจเลยแค่ปลอบใจแต่คิดในใจว่าแบบเขาไม่เอามึงแล้ว เขาเขาไปแล้วเขาเบื่อมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนแบบว่าไม่อยากกระแทกแดกดันให้เพื่อนเจ็บปวดนะคะ พลังงานของคุณมันเป็นแบบ The Sun น่ะสว่างวาบ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีธนูนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่ดีลกับคุณคบกับคุณ แฟนเก่าคนเก่าคนที่จบไปอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเช่นกันราศีเมษราศีสิงห์เจ้าป่าเจ้าสัว คนที่มีทุกสิ่งอย่างพร้อมในสายตาผู้คนรอบข้าง โอ้ดู ดูดีอ่ะ ดูเป็นเจ้าป่าคำรามทีเดียวสาวๆ หนุ่มๆ ก็วิ่งตามเป็นพรวนนะคะ ทั้งแบบว่าเออรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ แต่หารู้ไหม คนที่วิ่งตามมันไม่ใช่ มันไม่โดน มันไม่ตรงปก ไม่ตรงใจเหมือนคุณ คุณอาจจะเคยทำไว้เยอะ ทำถึง ทำดี ทำแบบสิ่งดีๆไว้ให้เขามากมาย เขาเลยรู้สึกว่าไม่มีใครที่จะเข้ามาแทรกแซงสี่ห้องหัวใจของเขาได้เลย คุณเนี่ยอัดไว้แน่น อัดไว้เต็ม steam เลยนะคะ ล้นใจ ล้นความรู้สึก แม้ว่าคนรอบข้างเขาจะพูดกับเขาว่า แหมถ้าเกิดยังคิดถึงยังโหยหา ยังคลั่งไคล้ ยังนึกถึงยังห่วงก้างแบบเนี้ย กลับไปง้อสิ กลับไปเปย์เขาสิ กลับไป take action สินะคะ เขาก็เหมือนแบบจะเอาอะไรไปง้อ จะเอาอะไรไปเปย์ จะเอาไป take action ทุกวันนี้ปากกัดตีนถีบ หาเช้ากินค่ำ ตอนมีคุณอยู่ในชีวิตเงินเขาปังมาก คุณอาจจะเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ทรัพย์คู่โชค หนุนนำ support เรื่องรากชะตาเรื่องเงินเรื่องธุรกิจการงานของเขา มาวันนี้ไม่มีคุณประดับบารมี ไม่มีคุณคอยแปะ เป็น back ให้เขาหรือปรึกษาเขา เขาเคว้ง บางคนเลิกกับคุณไปจบกับคุณไป อาจจะโดนหลอกเรื่องเงิน อาจจะโดนหลอกเรื่องธุรกิจ หรืออาจจะโดนหลอกให้รักแล้วจากไป เขาเครียดกังวล หนหวย เสียฟอร์มอะ ถ้าหากว่า take action เล่าให้คุณฟังกลัวว่าคุณจะแบบสมน้ำหน้าแบอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าแลบลิ้นปิ้นตาใส่เขาก็บอกแล้วอะไรเงี้ย ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องเจออะไรแบบนี้ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีธนูมีเซนส์มีจิตวิญญาณที่แบบว่า คุณอาจจะเป็นแม่หมอพ่อหมอหรือสามารถที่จะดูดวง มีเซนส์หรือดูอนาคตใครบางคนได้ และคนที่คุณรับรู้ก็อาจจะเป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าที่แบบว่าคุณรู้แหละว่าการที่คุณอยู่ในชีวิตคนคนนี้เขารวยแน่นอน เพราะว่าเลขมันเสริมกันวันมันเสริมกันนะคะ Strength คนคนนี้อาจจะเกิดวันศุกร์ The Emperor คนคนนี้อาจจะเกิดวันอังคาร หรือพลังงานของ The Sun อาจจะเป็นวันอาทิตย์ มีวันมาแค่สามวันนะคะ อาทิตย์ศุกร์อังคาร เขามองแต้มบุญที่คุณมี คุณยังคงเป็น The Sun สิงโตอย่างเขาหรือระดับเจ้าสัวอย่างเขายังอยากได้แสงสว่างพลังงานบวกจาก The Sun อย่างคุณ แต่แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ตกดินคุณหายเข้ากลีบเมฆ บางทีความลึกลับ ความเข้าถึงยาก ความแบบจะพยายามกลับมามันยากเหลือเกิน ต้องรอให้ฟ้าสว่างรุ่งอรุณถึงจะ take action หาคุณได้ บางทีคุณอาจจะไม่โพสต์อะไรเลยในโซเชียลหลายๆวัน เขาก็รู้สึกเหมือนแบบว่าถามใครทุกคนก็ไม่รู้ว่าคุณหายไปไหนไปทำอะไรไปเที่ยวหรือว่าทำงานหรือว่าเครียดหรือว่ามีความสุข เขาไม่รับไม่รู้เรื่องของคุณเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เสียดายคุณมากๆ เพราะว่าคุณคือพลังบวก คุณคือคู่ชีวิต คุณคือแฟน คุณคือคนที่เขาไม่น่าจะพลาด ไม่น่าจะทำให้คุณต้องจบความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้าง move on ปล่อย ต่างคนต่างไป ถนนของเธอ ถนนของฉันมันคนละเส้นทางกัน มันขนานกันแล้วก็แยกกันออกไป ตอนที่เลิกกัน คุณกับเขาอาจจะยังมีเยื่อใยยังรักกันอยู่แหละ ยังจะแบบเพิ่งมี passion แต่พอมาอีกวันนึง จบกันแบบสะบั้นหันแหลก ไม่คุย ไม่ง้อ ไม่ ไม่ take action บล็อกหมดนะคะ ลบหมด บล็อกหมด เขารู้สึกว่า โอ้โห ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย แต่ทำไมฉันน่ะตัดเธอไม่เคยได้เลย เหมือนเยื่อใยที่มันอยู่ในสายบัวยิ่งดึงมันก็ยิ่งออกมา ทำไมหนอ ฉันถึงไม่เคยลืมเธอได้เลยสักวันหนึ่ง ถ้าเขาเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่าในอดีต เขาอยากบอกว่า ตอนนี้นะ ฉันเนี่ยพยายามจะเก่งให้ได้อย่างเธอ อยู่ให้ได้อย่างเธอ สตรอง เข้มแข็งให้ได้อย่างเธอ ฉันรับรู้เรื่องราวของเธอมามากมายว่าเธออะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไปไหนก็ปัง ทำอะไรก็ปัง เขาอยากบอกว่าในวันที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาพังค่ะ คุณปังเขาพัง เออ เขาพังจริงๆนะ นะคะ นี่คือเรื่องราวของใคร ถ้ามันตรงมันก็จะตรงอีกแล้ว พลังงานของคนเกิด ราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์ อยากบอกคุณว่าในวันที่ฉันไม่มีเธอแล้วอะ ฉันอิจฉาว่าที่แฟนใหม่ คนใหม่คู่ชีวิตของเธอที่จะเข้ามา support หรือจับมือสร้างอนาคตสร้างหลักฐานสร้างความสุขไปกับเธอ ฉันขออธิษฐานให้เธอกับเขาอยู่กันรอดฝั่ง ส่วนฉันนั้นน่ะก็คงจะไม่แบบว่าเจอใครที่มันใช่หรือว่า perfect เหมือนเธอหรอกนะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้เจียมเนื้อเจียมตัวรู้ตัวว่า ขาดแคลนความรัก ขาดแคลนความเก่ง ขาดแคลนความกัดกันสตรองตัดสินใจนะคะ บางสิ่งบางเรื่องเมื่อก่อนเคยปรึกษาพูดคุยกับคุณเช้าสายบ่ายเย็นสามเวลาหลังอาหารวันนี้เงียบเลย ไลน์ เมส เอ่อ เมส message หรือ ดี เอ็ม เงียบนิ่งสนิทเลยอะ มันไม่มีการ take action จากคุณมีแต่พวกสแกมเมอร์ พวกแบบ กะเลียกะล่าทักมา พวกมดปลวกมาแทะมาโลมเขา เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาไม่ต่างจากการทำตัวเป็นนางพญาปลวกที่ให้มีลูกปลวกลูกกระจอกเข้ามาแทะโลม แล้วเขาก็แบบว่านิ่งเงียบอยู่ตรงกลาง ตรงกลางจอมปลวกเลย เพื่อที่แบบว่าวันหนึ่งคุณจะเห็นค่า คุณจะคิดถึงอยากจะกลับมานะคะ เขารู้สึกห่วงเนื้อห่วงตัว เขารู้สึกไม่อยากคุยกับใคร เขารู้สึกว่าหวาดระแวงหรือว่ากลัวจะโดนโกง โดนหลอก เขารู้สึกว่ากลัวจะเสียหน้าเสียฟอร์ม เพราะตอนอยู่กับคุณน่ะ เหมือนคุณคอยช่วยเขาตัดสินใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องคนรอบข้างญาติพี่น้อง การงานการเงิน คุณเปรียบเสมือนธนาคาร เปรียบเสมือน เอ่อ เจ้าหน้าที่การบัญชี เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่การคลังหรือการเกษตร ทุกสิ่งอย่างคุณ manage บอกเขาว่าไอ้นั่นดี ไอ้นี่ดี รักษาสุขภาพกินอันนี้ อันนี้ดี อันนั้น ร้านนั้นถูก ร้านนี้อร่อย คุณบอกเขาหมดเลยนะคะ คุณเปรียบเสมือนหลายๆกระทรวงรวมกันท่องเที่ยวการเกษตรสุขภาพสาธารณสุข มันทำให้เขารู้สึกว่า แล้วฉันจะหาใครล่ะที่เหมือนเดอะซันอย่างเธอ เข้ามาปลอบประโลม เข้ามาประดับบารมี เข้ามาเป็นคู่ชีวี คู่เสน่หา คุยกับเธอเมื่อไหร่ฉันก็ยิ้ม แป้นแล้น ยิ้มหน้าบาน ยิ้มฟันขาว แต่ตอนนี้ฉันคุยกับใครฉันยิ้มไม่ออกอ่ะ มันเป็นยิ้มที่ฝืนๆ ยิ้มที่ปลอมๆ บอกเลยนะว่าฉันยังรักเธอ ยังเสียดายเธอ แล้วก็อยากกลับมาหาเธอ อยากให้เธอกลับมาหาฉันนะคะ พลังงานก็คือแบบว่าใครบางคนแฟนเก่า คนเก่า คนที่ เลิกคุยกันไป คิดถึงคุณมาก ลืมคุณไม่ได้ ต้องการ ต้องการ อยากกลับมาเป็นคู่ซี้ คู่จิ้น คู่แมท คู่แซ่บของคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดมีหมาสองตัวนั่งอยู่กับป๋าคนนี้คุณกับเขาอาจจะเกิดปีจอ ปีเสือ ปีวัว กระต่าย หนู งูเล็ก งูใหญ่นะคะ อ่า มีปีหมูด้วย คุณกับเขาอาจจะจบ เลิก ไม่ติดต่อบล็อกกัน หันหลังให้กันเพราะมันไปกันไม่ได้ ด้วยความเป็นธาตุไฟทั้งคู่ อาจจะมีอีโก้ มีอัตตาตัวตน ใครง้อก่อนคนนั้นแพ้ ใครทักก่อนคนนั้นแพ้ เขาเลยรู้สึกว่า ลึกๆเขาแพ้ตั้งแต่วันแรกที่มันจบกันแล้วแหละ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำตาไหล อยากง้อคุณจะแย่แต่คุณบล็อกอะ บล็อกทุกช่องทางส่งข้อความอะไรมา สองสาม ข้อความคุณก็ไม่อ่านเลยอะ คุณทำเหมือนแบบอ่านแล้วไม่ตอบ หรือบางทีอาจจะไม่เหมือนกดอ่านเลยเขาเลยเจ็บปวด เจ็บปวดในทรวงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้อยากเลิก ไม่ได้อยากให้มันจบแบบนี้ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเอาดวงคุณไปดู หรืออาจจะไปอ่านไปฟังช่องอ่านไพ่ช่องนั้นช่องนี้ หรืออาจจะมาฟังนางฟ้าพูดว่าแบบวันหนึ่งคุณจะกลับมา หรือวันหนึ่งคุณอาจจะแบบขอความช่วยเหลือจากเขา หรือเขาจะกลับมาหาคุณ วันหนึ่งจักรวาลจะเหวี่ยงคุณกับเขากลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในชีวิตกันอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ฟังวนไป คุณรู้ไหม การเลิกลากับคุณเนี่ย คุณทำให้เขาเข้าสู่วงการฟังช่องอ่านไพ่ทาโร่ ฟังเป็นสิบช่องแล้ว คุณจะกลับมา คุณจะกลับมา คุณคิดถึงเขา คุณคิดถึงเขา คุณส่องเขา ส่องเขา แต่ก็ไม่มีการ take action ไลน์ล้างเหมือนป่าช้าวัดดอน โทรศัพท์ซื้อมาแพงๆ ก็ไม่มีสายคุณเข้า มีแต่พวกแบบสแกมเมอร์ สิบแปด มงกุฎ หลอกกดลิงก์กดเลิงกดเลิงอะไรก็ว่าไปนะคะ เศร้าเด้อ เศร้าเด้อ เป็น topic ที่แบบว่าเศร้าแท้ เศร้าแท้นะคะ นี่คือคนที่จบกับคุณไป เสียดายคุณไหม เสียดายคุณมาก คิดถึงคุณมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ พยายามแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้สักครั้งสักวันสักนาทีเลยนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเธอจ๋า เธอกลับมาได้ไหม เธออ่านข้อความตอบฉันได้ไหม เธอแบบกลับมาเป็นแก้วตายาใจ กลับมาเป็นคู่บุญคู่บารมี กลับมาทำให้ฉันมีชีวิตชีวา หรือมีความกระชุ่มกระชวยในจิตวิญญาณได้ไหม เขาอาจจะไปมูหลายๆวัด ไปมูหลายๆที่ บินไปขับรถไปตรงนั้นตรงนี้ วัดไหนที่บอกว่ามาแล้วคู่คนเก่าจะกลับมา เขาภาวนาอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรไปเรื่อยนะคะ แต่คุณก็ไม่กลับมา นี่หรือชะตาความรักของเขาเมื่อจบกับคุณแล้วมันจะไม่ได้กลับมาจริงหรอ แต่เขาก็สู้สู้ฮึดสู้ว่าแบบตราบใดที่ฉันยังรับรู้เรื่องราวของเธอในโลกออนไลน์หรือผู้คนรอบข้างยังพูดถึงเธอส่องเธอได้ ตราบนั้นฉันก็ยังมีหวังและฉันก็ฝันว่าเราจะได้กลับมาเจอกันหรือ spark กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลย แต่ภายใต้ความน่ารักก็เศร้านิดๆ เพราะว่าคุณทำให้ผู้ชายผู้หญิงคนนี้เข้าสู่วงการดูดวงหรือ ฟังไพ่ทาโร่จากยูทูบเบอร์แม่หมอพ่อหมอช่องนั้นช่องนี้คุณแบบสุดยอดเลยทำให้เขามีหวังเล็กๆตามพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ หากแม้ว่าเรื่องนี้ตรงกับใครมันจะตรง ถ้าหากว่าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเพื่อนเปิ้ล เพื่อนเปิ้ลเล่านิทานความรักให้ฟังแล้วกันนะ นางฟ้าให้ทุกคนเป็นเพื่อนไม่ว่าจะอายุมากกว่าน้อยกว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าจักรวาลเนี่ย ใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณผู้ฟังได้เข้ามาฟังนะคะ happy ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อ้อ ชื่อเล่นนามสกุลคุณกับเขา ขอเป็นชื่อเล่นเลยนะคะ สิงห์ อ่า สิงห์เมธ นู เขากับคุณอาจจะมีตัวสอเสือมอม้า สบฤษี กอไก่นะคะ ปอปลา พอพาน ดอเด็ก ตอเต่านะคะ ทอทง ทอทหารนะคะ ตัวบี บอใบไม้นะคะ ตัวเจนะคะ จอจาน ชื่อนามสกุลคุณกับเขานะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ถ้ามันตรงกับใครก็เปิดรับการกลับมาของคนคนนี้นะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ เขาอาจจะกลับมาเป็นแฟนเก่าในเวอร์ชันใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ